ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่เกม Clash of Clans นะฮะเหมือนเดิมนะฮะเราก็ยังอยู่กันที่ศาลากลางบ้านเวลเจ็ดนะครับผมโอเควันนี้เราก็อยู่ที่สูตรด่านความช่วยเหลือทางอากาศนะครับผมจะเป็นบอลลูนสามสิบแล้วก็มินเนี่ยนยี่สิบห้านะครับน้ำเร่งสามนะครับผม สูตรนี้จะเข้ายังไงและจะต้องโฟกัสตรงไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันในเกมกันได้เลยนะครับ โอเคหลังจากเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคสิ่งแรกที่เราจะต้องโฟกัสนะครับสำหรับสายอากาศนะครับอย่างเช่นก็คือเราต้องพยายามโจมตี พุนะครับผมเพราะว่าพุจะเป็นตัวที่ยิงแรงมากที่สุดนะครับผมแล้วก็เรามาดูตรง เครื่องเป่าลมนะครับผมว่าเขาหันหน้าไปทางไหนนะครับผม ทางนี้เขาจะหันหน้าไปทางด้านซ้ายนะครับผมโอเคเราก็จะไม่เข้าตรงทางด้านด้านนั้น โอเคทีนี้ผมดูแล้วว่าเราจะต้องดูตรงที่เท้าพ่อมดนะครับผมโอเคแล้วก็จะลงคิง ไปตรงด้านล่างนะครับแล้วทีนี้เราจะหว่านเป็นตัว วี นะครับตรงทางด้านขวานะครับผมแล้วก็ใช้น้ำเร่งเข้าไปตรงเท้าพ่อมด ก่อนแล้วก็ตรงเท้าพ่อมดตรงด้านข้างล่างนะครับผมเพื่อให้มันเข้าตรงกลางแล้วเราก็อัดน้ำเร่งอีกทีหนึ่งตรงกลางนะครับผมโอเคหว่านมินเนี่ยนไปนะครับผม ซึ่งสายบอลลูนเนี่ยก็จะ กลัว บั้งไฟนะครับผมหรือเป็นพลุของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น เท้าพ่อมดถ้าเท้าพ่อมด อ่ายิงมาทีหนึ่งก็ ถ้าอยู่ติดกันเยอะก็จะร่วง ร่วงแทบหมดเลยนะผมโอเคเราก็ต้องดู นะครับผมแล้วก็ใช้น้ำเร่งช่วยนะครับผม โอเคตอนนี้เราเหลือสายที่ เป็นตรงยิงด้านบนนะครับมีมีป้อมธนูอันนึงนะฮะ โอเคแต่ ก็ ไม่รอดนะครับผมโดนมินเนี่ยนเก็บไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายทัพทับบนนะฮะในสิ่งที่เราต้องโฟกัสสำหรับทาวเวลเจ็ดนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผมที่ จะต้องโฟกัสนะครับผมเพราะว่าบอลลูนเนี่ยจะเป็นการเข้าหาของบอลลูนคือจะเข้าหา อาอาวุธเป็นหลักนะครับผมก่อนที่จะมาเก็บ ก็ถ้าเปรียบทับล่างก็จะเป็นหมูป่านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ